กลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้วันที่ 10 มิถุนายน 2567 มี 4 ข้อนี้ได้เงิน 600 บาท ดูเลยคุณได้ไหม กลุ่มเปราะบางในที่นี้ประกอบไปด้วยหลายกลุ่มนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเด็ก กลุ่ม ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือว่ากลุ่มผู้พิการนั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่จะได้เงินในวันที่ 10 มิถุนายน 67 ที่มี 4 ข้อนี้จะได้เงิน จะเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มไหน มาดูกันว่าจะเป็นกลุ่มของคุณหรือเปล่า หรือคนในครอบครัวคุณ คนในชุมชนคุณ คนในหมู่บ้านของคุณไหมนะครับ มาดูไปพร้อมกันเลย ง่ายๆครับ มี 4 ข้อนี้ได้เงิน 600 ไปเลย นั่นเองเงินเนี่ยจะโอนเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชี สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่1ครับ ต้องเป็นเด็กแรกเกิดหมายความว่าอะไรกลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้คือกลุ่มเด็กครับ เด็ก ทีนี้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิด แต่เด็กเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเขาเพิ่งเกิดมาบนโลกนะครับ สิ่งที่จะต้องทำคือผู้ปกครอง จะต้องเป็นคนทำเรื่องนี้นะครับ ทำอะไรก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันแรกคือเป็นเด็กแรกเกิดก่อน อันที่2เนี่ยจะต้องเป็น เด็ก หรือบุตรเนี่ยเด็กอายุไม่เกิน6ปีครับ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงไม่เกิน6ปี ก็คือ1ขวบก็ได้2ขวบก็ได้3ขวบก็ได้4ขวบก็ได้5ขวบยังได้ จนถึง เกือบจะ6ขวบพอดี6ขวบเต็มได้นะครับ ข้อมูลของอายุไม่เกิน6ปีดูตาม วันเกิดเลยนะครับ เกิดวันไหนตามบัตรประชาชนเนี่ยก็คือวันนั้นนั่นเองครับอันนี้ก็คืออันที่2บุตรอายุไม่เกิน6ปีครับ ต่อไปข้อที่3อายุ6ปีเต็ม6ปีพอดีเนี่ยยังได้ครับ แต่ห้ามเกิน6ปี ก็คือหากบุตรคุณมีอายุ6ปีเต็มอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือได้ครับ แต่ถ้าเกิน6ปีเนี่ยไม่ได้แล้ว นี่คือข้อที่3ผ่าน3ข้อแล้วอยู่ในกลุ่มตรงนี้3ข้อ ยินดีด้วยครับ ต้องผ่านข้อที่4ด้วย ก็คือ ผ่านการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรนะครับ ตรงนี้สำคัญที่สุด ต่อให้คุณมี1มี2มี3นะครับ อายุมีบุตร หลานหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยที่อายุไม่เกิน6ปี ก็คือเป็นเด็กแรกเกิด อายุไม่เกิน6ปี อายุ6ปีพอดี คุณจะต้องลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรด้วย เพราะว่าครั้งนี้ให้สำหรับเงินอุดหนุนบุตรครับ เป็นชื่อของโครงการสวัสดิการของรัฐเลย ที่ชื่อว่าโครงการให้เงินอุดหนุนบุตร สำหรับครอบครัวนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือในส่วนตรงนี้ก็จะได้ นะครับ นี่คือข้อที่4สำคัญมาก ถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยดูได้หลังวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็เงินอุดหนุนบุตรเนี่ยเอาไวๆก็คือเป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดครับบริการช่วยเหลือของภาครัฐ ก็คือตั้งแต่เกิดจน6ปี สำหรับกลุ่มผู้ปกครองที่มีรายได้น้อย นั่นเองนะครับพม.ก็มาช่วยตรงนี้ ในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยก็จะจ่ายในวันที่10เป็นวันจันทร์ที่10มิถุนายน2567ครับ ก็เงินเนี่ยก็จะจ่ายให้กับบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐตอนคุณไปลงทะเบียนนั่นเองครับ ก็เพียงเท่านี้เอง ก็ สามารถรับเงินได้แล้วมี4ข้อที่ผมบอกไป ได้เงินแล้วแน่นอนครับโอเคอย่างไรก็ตามครับถ้า กลุ่มเปราะบางตรงนี้เนี่ยถ้าคุณฟังตรงนี้ผู้ปกครองท่านใดนะครับที่ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่า คุณมีโอกาสที่จะได้เงินต่อ มีโอกาสหลายพันเลยนะครับก็คือวันที่21มิถุนายนนี้สามารถไปดูคลิปนั้นได้ที่ผมทำไว้ล่าสุดได้หลังวิดีโอนี้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าบุตรหลานของคุณคนในชุมชนหมู่บ้านคุณยังไม่ลงทะเบียนเงินอุดหนุนบุตรไปดูได้หลังวิดีโอนี้ได้ไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยเพื่อจะได้รับเงิน600บาทโอนเข้าบัญชีธนาคารครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจสวัสดีครับ